สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ปวดหลัง Gaming คลิปนี้ผมจะมาชวนคุยแล้วก็เป็นการรีวิวนะครับ เกี่ยวกับเกม Pokemon Scarlet แล้วก็ Violet นะครับ ตัวผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเล่นเกม Pokemon Scarlet จบไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เล่นต่ออีกคิดเป็นเวลารวมกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ได้มีการเล่นเกม Pokemon Violet ไปแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเวลารวมในการเล่นเกมทั้งสองภาคเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงอะ่ะ แล้วก็ได้มีการไปดูยูทูบเบอร์ท่านอื่น แล้วก็ผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับ ทั้งใน YouTube ด้วยใน Facebook ด้วยเนี่ย ว่าแบบเขามีประสบการณ์ยังไงเล่นแล้วเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้ลองเล่นตามไปลองทำตามดูนะฮะวิดีโอนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีการ spoil เนื้อเรื่อง แล้วก็ spoil โปเกมอนใหม่นะครับ เพราะว่าเราอยากจะมาชวนคุยทุกอย่างนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบของเกมนี้นะครับอ้อแต่ว่าไอเรื่องของการเปรียบเทียบกับเกมอื่น ๆ หรือว่ามีพูดเรื่องบั๊กต่างๆเนี่ยผมได้ทำวิดีโอพูดไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยขอแค่เปรียบเทียบระหว่างซีรีส์โปเกมอนด้วยกันเองนะครับว่า Scarlet Violet กับ Sword Shield กับที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย หกเจ็ด ภาคเนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน มันมีอันไหนที่ดีขึ้น มันมีอันไหนที่แย่ลงนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะไปเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบกับเกมรุ่นอื่น เกมยี่ห้ออื่น เกม Nintendo เหมือนกันเกมใน Steam เนี่ยก็เช่นเดิมครับ มันจะมีอีกหนึ่งวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำการเปรียบเทียบไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่ต้องชวนคุยกันนะครับก็คือ gameplay นะครับหรือว่าวิธีการเล่นเกมของเกมนี้ Pokemon Scarlet และ Violet เราเรียกสิ่งนี้ว่า Open World อาร์ พี จี โดยที่ไม่มีทำการปรับ Level นะครับ No Level Scaling นะครับ หมายความว่าตั้งแต่moment แรกที่เรามีโปเกมอนเริ่มต้นเลยเนี่ย เราสามารถเดินไปสำรวจได้ทุกที่ใน map นะครับ แล้วเราก็จะเจอหัวหน้ายิมกับศัตรูที่แตกต่างกัน บางครั้งถ้าโชคดีก็เจอเลเวลห้าเลเวลสิบ ถ้าโชคไม่ดีหรือว่าซ่าหน่อยนะครับ วิ่งไปเจอโปเกมอนเลเวลห้าสิบ gym leader เลเวลหกสิบ อะไรเงี้ย ก็เจอได้นะฮะ จริงๆแล้วนะครับ ในมุมมองหลายๆคนก็คงหวังว่าเกมนี้มันควรจะมี level scaling ใช่ไหมครับ สู้กับหัวหน้ายิมคนแรกเนี่ย ถ้าเราไม่มีเข็มกลัดเลยเนี่ย ก็ควรจะใช้โปเกมอนเลเวลสิบ อะไรเงี้ยเนาะแต่เช่นเดียวกันครับ หัวหน้ายิมคนท้ายๆเนี่ย เราก็ควรจะสู้กับเขาโดยที่เขามีโปเกมอนแค่เลเวลสิบโปเกมอนเลเวลสิบห้า อะไรเงี้ย คือ gym leader หรือว่าผู้ร้ายต่างๆเนี่ย มันควรจะอ้างอิงจากเข็มกลัดที่เรามีนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงครับ เกมนี้คือยิมไหนก็เลเวลเท่านั้นแหละ แล้วก็ถ้าโชคร้ายเดินไปเจอก็มีปัญหานะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าบริษัท Nintendo เขาคิดยังไงอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันเป็น Design Choice หรือเปล่า เป็นแบบทางเลือกของเขา เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากจะให้หัวหน้ายิมคนนี้มันมีโปเกมอนหลักที่มันเป็นร่างสามอ่ะ มันจะได้มีอรรถรสมากขึ้นนะครับ จินตนาการคือเซนเตียหรือว่าชิโรนะนะครับ ที่ถ้าเราเผอิญไปสู้แล้วมันดันมีโปเกมอนกาเบรียสร่างหนึ่งเป็นจิ๋วๆน่ารักน่ารักเนี่ย เราก็อาจจะไม่อินก็ได้ใช่ไหมครับ คือถ้ามัน level scaling แล้วมันปรับตัว level ตัวโปเกมอนตามเข็มกลัดที่เรามีอ่ะ บางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราอยู่ในสถานการณ์นั้นได้นะฮะ ถามว่าปรับเนื้อเรื่องปรับการออกแบบให้มันเหมาะกับการ scale level ได้ไหมก็คงทำได้นะครับ คือบริษัทนี้นะครับ พอเขาไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่ติดกันมาในหลาย ๆ เกมนะครับ เราก็ อาจจะกล่าวได้นะครับว่าเขาขี้เกียจนะฮะ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเขาไม่อยากจะใส่ level scaling นี่ขึ้นมา เขาควรจะอย่างน้อยบอกเราก่อนนะครับว่ายิมนี้เนี่ยมันยากง่ายแค่ไหน หรือว่าแบบมันมีข้อแนะนำอะไรบ้างนะครับ ไอ้ยิมหนึ่งกับยิมสองไอ้ยิมแมลงกับยิมพืชอะในคำอธิบายนะครับว่ายิมเนี้ยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือเหมาะสำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าไอ้ยิม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรอธิบายไว้นะครับ จริงๆแล้วแค่มันใส่ตัวอักษรหรือว่าประโยคขึ้นมาเล็กๆน้อยๆว่าแบบเลเวลที่แนะนำนะ ห้าสิบ อะไรแค่นี้จริงๆผมว่ามันพอแล้วนะครับสำหรับการทำให้ประสบการณ์การเล่น Open World เราไม่ได้แบบยุ่งยากมากชีวิตไม่ลำบากนะครับ หรือว่าบริษัทนี้เขาอาจจะจงใจแกล้งเราก็ได้นะ บอกว่าเอ้ยประสบการณ์การออกไปเจอบอสเลเวลห้าสิบเนี่ยมันก็คือประสบการณ์การเล่น Open World อย่างหนึ่งนะ ซึ่งคนเล่นเนี่ยก็ควรได้รับประสบการณ์แบบทั้งในส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีของระบบ Open World ด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าในมุมมองผมอะถ้าจะให้มันดีที่สุดอะก็ต้องควรจะมีบอกไว้หน่อยว่า จุดเนี้ยมือใหม่นะ จุดเนี้ยกลางๆเกมนะ จุดเนี้ยท้ายเกมนะถึงจะไปสู้อะไรเงี้ยนะครับ ควรจะบอกไว้นิดนึง ทีนี้พอพูดเรื่องการเล่นเกมเสร็จแล้วนะครับ มันมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเรามันสนุกมากขึ้นนะครับ ก็คือเพลงประกอบเขาหรือว่า soundtrack ส่วนมากเพลงมันทำออกมาดี คือมันถูกจริตผมนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ ไปภาค สอง ภาค สาม เนี่ย แล้วก็ภาค ห้า อะไรเงี้ย ภาค Black and White เนี่ยผมก็ชอบเพลงมากๆนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันแย่กว่าเพลง Sword and Shield นะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่ว่าผมก็พอเข้าใจได้นะครับว่าเพลง Battle Sword and Shield นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าเพลง Scarlet Violet เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับซีรีส์เก่าๆของโปเกมอนตัวอื่นๆนะฮะ ส่วนมากที่มันบ่นๆกันจริงๆ ก็คือเป็นเรื่องของบั๊กในเกมมากกว่าที่ทำให้เพลงเปิดซ้ำหรือว่าเพลงเสียงไม่ออกอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วการออกแบบเพลงอ่ะผมว่ามันก็ยังอยู่ในมาตรฐานอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวละครนะฮะ character ชอบอยู่ สาม ตัว คือเนโมนะ อาเวนแล้วก็หัวหน้ายิมที่ชื่อว่าแลรี่นะฮะ เรามาพูดเรื่องเนโมนะก่อน เนโมนะเนี่ยเป็นคู่แข่งที่ ผมชอบนิสัยเขามากๆนะครับ เปรียบเทียบกับไอ้เจ้าอื่นที่ผ่านมา ผมว่าผมไม่ได้ชอบนิสัยคู่แข่งตัวไหนเลยเป็นพิเศษ ตั้งแต่สมัยแบบ Blue กับ Silver ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ภาค สอง นะครับ ภาค สาม เนี่ยก็เริ่มดูมีความ friendly มากขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคู่แข่งเรามันจะ ไอ คิว น้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ มีความแบบ friendly ใจดี ไม่ได้หวังสูงมากอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไอฮอปกับไอฮาวเนี่ยภาค หก ภาค เจ็ด เนี่ยยิ่งแย่กันไปใหญ่นะครับ อะไรมันจะ chill ขนาดนั้นนะฮาวนะครับ เหมือนกับภาค Ultra Sun Moon เนี่ยเป้าหมายเขาคือเขาอยากจะเป็นคนที่เก่งนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ chill นะฮะ มันจะมีหลาย moment เหมือนกันที่เวลาเขาแพ้เราเนี่ย เขาจะแสดงท่าทีว่าเจ็บใจอยู่นะครับ ส่วนฮอปเนี่ย story เขาคือเขาอยากจะเป็นเหมือนพี่ชายเขาใช่ไหมครับ พี่ชายเขาเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยสุดท้ายแล้วมาครึ่งเกมนะครับ ก็จะค้นพบว่าไอ้ทิศทางที่เขาอยากจะเป็นเนี่ยเอ้ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าสลับโปเกมอนไปมาก็ยังแพ้ แล้วฮอปก็ไปผจญภัยของเขาจนสุดท้ายก็ได้แบบเส้นทางเป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็มาแพ้เราอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพล็อตไปนะครับ แพ้พระเอกนะฮะ ส่วนเนโมนะเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าเขามีนิสัยคล้ายๆ แบบพระเอกการ์ตูนโชเนนนะฮะ คือร่าเริงตลอดเวลาแล้วก็เก่งด้วยนะครับ ต่อให้แพ้เนี่ยก็มีความเจ็บใจนะครับ แต่ว่าก็ยังสนุกไปกับชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งนิสัยอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบคนเนี้ยเราอยากจะคบเขาเป็นเพื่อนนะ แต่แน่นอนว่าการออกแบบตัวละครแบบเนี้ยมันก็ทำได้แค่ไม่กี่ครั้งหรอกครับทำมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็เบื่อนะฮะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าซีรีส์เนี้ยด้วยการแสดงสีหน้าด้วยนะครับ แบบตอนจบอะครับที่เนโมนะเขาแพ้เราแล้วเขาแสดงว่าแบบเอ้ยมันสุดยอดมากๆเลยมาสู้กันใหม่อีกรอบดีกว่านะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังคุยกับตัวละครหลักดราก้อนบอลแบบโกคูอยู่เลยนะฮะแบบเอ้ยคนเนี้ยมันเก่งแล้วมันก็แบบมองโลกในแง่ดีมากๆเลย ทีนี้พอเนโมนะเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของอาเวนนะครับอาเวนที่เป็นเนื้อเรื่องว่าไปตามหาพืชผักในตำนานเพื่อรักษาน้องหมานะครับ ผมชอบเนื้อเรื่องนี้มาก และผมก็คิดว่าคนที่เล่นโปเกมอนหลายๆคนนะครับก็คงชอบเนื้อเรื่องนี้เนาะด้วยการที่ว่าเกมโปเกมอนอ่ะมันคือเกมจับสัตว์เลี้ยงอะนะครับ คนส่วนมากเนี่ยก็จะมีความแบบรักสัตว์หรือว่าแบบอาจจะมีสุนัขมีหมามีแมวเป็นของตัวเองนะครับไอ้ moment หรือว่าความรู้สึกที่ว่าเราเคยเลี้ยงสัตว์ตัวนึงมาก่อนแล้วมันป่วยอะไรเงี้ยเสียชีวิตไปแล้วด้วยเนี่ยเราอินได้ง่ายมากๆเลยนะครับไอ้ความรู้สึกของทั้งเนโมนะกับของอาเว่นเนี่ยเราอยากจะเก่งขึ้น แล้วก็เราแบบสนุกกับอะไรบางอย่างนะครับกับอาเว่นที่ว่าเรารักสัตว์เลี้ยงแล้วเราอยากจะช่วยเหลือมันอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ต่อให้ผมแบบอายุ สามสิบอ่ะผมก็ยังอินไปกับมันได้นะครับก็ถือว่าสำหรับเกมนี้นะครับอาเว่นกับเนโมนะเนี่ยออกแบบ background ตัวละครมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใจแล้วก็อินไปกับ story ของตัวละครได้นะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับก็คือลุงแลรี่นะครับผมชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับแล้วก็ทำงานดูหนักดีนะครับดูนอนน้อยดีนะฮะดูช่วงอายุก็พอๆกับผมด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ผมคิดว่าบริษัทโปเกมอนมันต้องรู้แน่ๆนะครับว่าคนที่เป็นแฟนเกมโปเกมอนเนี่ยมันเล่นเกมมาตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยมาถึงตอนนี้อายุมันต้อง สามสิบสี่สิบ แล้วนะครับมันต้องอินกับตัวละครแลรี่แน่ๆซึ่งที่ผมบอกว่าเขาต้องรู้นะเพราะว่าเขาให้บทแลรี่เยอะมากนะครับตั้งแต่เป็นหัวหน้ายิมใช่ไหมครับแล้วก็โผล่มาใหม่เป็นจตุรเทพนะครับผมว่าเขารู้นะเขาถึงจงใจให้บทเยอะขนาดนี้นะครับไอ้เรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมาพูดตอนจบอีกทีนะครับก็คือจะมีเรื่องของทีมสตาร์นะครับแล้วก็บอสผู้ร้ายตัวสุดท้ายนะครับแต่ว่าต่อไปขอเข้าเรื่องของตัวโปเกมอนใหม่หน่อยแล้วกันนะฮะตัวโปเกมอนใหม่ผมก็เห็นหลายคนคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าออกแบบดูธรรมดาเกินไปนะฮะก็พอเข้าใจได้นะคือมันมีหมูใช่ไหมมันมีหนูหรือว่าหมีวะเออก็ไม่รู้อะแล้วก็มีหมานะครับมีหมาสามตัวเลยนะครับออกแบบมาทำไมหมาสามตัวแต่ว่าผมเป็นคนชอบสุนัขอยู่แล้วนะครับผมก็เลยปล่อยผ่านไปนะครับแล้วก็โปเกมอนตัวอื่นเนี่ยมันก็จะออกแบบมาดูแบบธรรมดาธรรมดานะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการออกแบบโปเกมอนมากผมขอแค่ว่า โปเกมอนที่ถูกออกแบบมาเนี่ยมันได้รับการใส่ใจนะ ซึ่งสำหรับผมอะโปเกมอนทุกตัวที่เป็นตัวใหม่อะส่วนมากมันมักจะมี ability ใหม่หรือมีท่าโจมตีเฉพาะตัวของมันหมดเลยนะครับ อันนี้ทุกคนลองไปสังเกตได้นะ ทุกตัวมันจะมี ability ประหลาดๆหรือว่ามีท่าโจมตีแปลกๆ เป็นของตัวเองเกือบหมดเลยนะครับ มีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ที่แบบไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ คือแบบทุกตัวถูกออกแบบมาให้มันมีความโดดเด่น แล้วก็มีการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเนื้อเรื่อง อันนี้ผมมองว่าเขาตั้งใจออกแบบมาแล้วนะ แค่บางทีเนี่ย พอเขาอยากจะไปสายมินิมอลมาก หรือว่ามี inspiration มาจากอะไรที่ดูตลกตลกหรือว่าสายมีมมากเกินไปเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ผมเป็นคนไม่ได้ต้องการโปเกมอนสายเท่ทุกตัวตลอดเวลานะครับ ผมคิดว่าโปเกมอนสายมีมเนี่ยก็มีความน่ารักมีเสน่ห์เป็นของตัวเองเหมือนกันนะฮะหนึ่งสิ่งที่ถ้าจะให้ตินะครับ อันนี้มีแค่หนึ่งอย่างนะครับเกี่ยวกับโปเกมอนใหม่นะครับ ก็คือตัวเลือกหรือว่าความหลากหลายของโปเกมอนนะครับสำหรับเกม Pokemon Scarlet Violet เนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าการออกแบบโปเกมอนแต่ละตัวมันหลากหลายมันน่าใช้หมดนะ แต่ว่าผมไปดูยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ก็คือใช้โปเกมอนคล้ายๆกันเกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็คือจะมีทอรอสนะครับ เคนทารอสธาตุต่อสู้ใช่ไหม ตัวนกนะครับ นกไฟฟ้าธาตุบินนะครับ โปเกมอนเริ่มต้น สาม ตัวใช่ไหมครับ ตัวธาตุ fairy ธาตุเหล็กนะฮะ คือโปเกมอนที่เขาเลือกใช้อ่ะ มันคล้ายกันกับทีมผมเยอะมากๆเลยนะครับ ทำให้ผมค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะฮะ ส่วนหนึ่งอ่ะผมคิดว่าไอ้เรื่องของธาตุโปเกมอนที่มาใหม่เนี่ยแหละครับ คือมันมีโปเกมอนธาตุผีเยอะมาก แล้วก็ทำให้ธาตุมันซ้ำอ่ะ ซึ่งพอธาตุมันซ้ำกับโปเกมอนเริ่มต้นเราอ่ะทำให้เราแบบต้องเลี่ยงโปเกมอนตัวอื่นไปไงฮะ สมมุติวันนี้ผมเลือกโปเกมอนเริ่มต้นที่เป็นธาตุไฟผีเนี่ย มันจะมีโปเกมอนธาตุพืชผี โปเกมอนธาตุไฟตัวอื่นอ่ะทำให้ผมเลือกไม่ได้ สุดท้ายพอตัด choice ที่มันซ้ำไปหมดนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าทีมเราทุกคนอ่ะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะฮะอ่ะพอพูดเรื่องโปเกมอนเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ mechanic ของเกมนะครับ เรื่องของการ Terastallize ครับ อันนี้ขอเปรียบเทียบกับ mechanic ที่ผ่านมาทั้งเป็นเรื่องของ Z-Move Dynamax แล้วก็ Mega นะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะว่า Mega เนี่ยมันเท่จริงๆนะครับ แต่ว่า Mega มันก็ยังมีจุดบอดตรงที่ว่า ถ้าวันนี้ผมชอบโปเกมอนสายมีม และโปเกมอนสายมีมมันแปลงร่าง Mega ไม่ได้เนี่ย ผมก็จะรู้สึกเสียดายไงฮะ เพราะฉะนั้นแล้วระบบการแปลงร่าง Terastallize อะไรเนี่ย โปเกมอนตัวไหนมันก็ใช้ได้เท่ากับว่าต่อให้ผมเนี่ยชอบโปเกมอนที่มันแบบอาจจะไม่ได้ popular มากนะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าโปเกมอนตัวนี้ของผมอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบลูกภรรยาน้อยนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ เรื่องของ Terastallize เนี่ยจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของ Competitive มากกว่านะครับ คือเราเอาไปสาย Battle มากกว่านะครับ ติอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการแปลงร่างการเปลี่ยนธาตุเทรานะฮะ ซึ่งมันต้องใช้ shard ประมาณ ห้าสิบ อันนะครับ ซึ่งกว่าเราจะได้ shard มา ห้าสิบ อันน่ะตี rate หนึ่งอันน่ะเราได้ shard แค่ สามถึงหก อันเองนะครับ ห้ ห้าสิบ อันคือตีไปกี่เท่าตัวครับ แปลว่านะครับกว่าเราจะฟาร์ม shard ได้ถึงขนาดเปลี่ยนธาตุโปเกมอนเนี่ยมันต้องเล่นเกมจบไปแล้วอ่ะแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนหลายๆคนมาช่วยด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่มันใช้เวลาในการเล่นเยอะมากนะครับซึ่งผมคิดว่าระบบเนี้ยมันประหลาดมากเลยนะครับโดยรวมแล้วนะครับเปรียบเทียบกับภาคที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการทำ quality of life นะครับการเอื้ออำนวยเราหลายอย่างแล้วแหละการฟาร์มเลเวลโปเกมอนใช่ไหมครับการฟาร์มเงินการ breed โปเกมอนนะครับการเปลี่ยนนิสัย nature นะครับแต่ว่าในหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่มันยังยากอยู่นะครับในกรณีนี้ก็คือไอเทมหลายๆอย่างที่ราคาค่อนข้างแพงนะครับหรือว่าต้องเล่นเกมจบไปเท่านั้นนะครับถึงจะเอามาใช้ได้นะครับผู้เล่นส่วนมากก็คงไม่ได้สามารถเข้าถึงฟีเจอร์นี้ได้เพราะว่าผู้เล่นส่วนมากเล่นเกมจบก็คงไม่ได้เล่น post game มากขนาดนั้นแล้วก็ไอการทำ Tera เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างนะครับที่เสียดายมากๆที่แบบมันปล่อยให้เป็นในเรื่องของ late game เลยนะครับว่าเราต้องไปฟาร์ม raid เยอะมากกว่าจะได้ใช้ฟีเจอร์นี้เราต้องเล่นเกมจบแล้วนะครับถึงจะได้มี shard ห้าสิบ อันมาเปลี่ยนธาตุ Tera ให้กับโปเกมอนที่เราชอบนะครับอ่ะทีนี้เรารีวิวกันไปทุกอย่างแล้วต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมคิดว่าผมต้องขอชมหน่อยก็คือเรื่องเนื้อเรื่องนะครับเรื่องของเนมานะก็คือเรื่องของการที่เราคลั่งไคล้อะไรสักอย่างนะครับแล้วเราก็อยากจะสนุกกับมันไปตลอดเลยนะครับสนุกกับการ battle อะไรเงี้ยแบบต่อให้เราแพ้เราก็ยังสนุกกับมันได้อยู่นะครับส่วนเรื่องของอาเว่นเนี่ยมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราแบบสนิทกับสัตว์เลี้ยงอ่ะแล้วเราอยากจะแบบช่วยเหลือมันอ่ะอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับพ่อแม่นะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรื่องของทีม Star ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้รู้สึกอินกับน้องเพนนี่หรือว่าตัวละครในทีม Star ทั้งเซตเลยนะฮะแต่ว่าผมอ่ะชอบเนื้อเรื่องที่เขาพยายามจะสื่อว่าแบบมันมีเด็กมาบูลลี่อ่ะแล้วเราแบบอยากจะช่วยเหลือเพื่อนอ่ะเราก็เลยเกาะกลุ่มร่วมกันเพื่อไปสู้นะฮะผมว่าเนื้อเรื่องนี้คนจะมองว่าแบบมันทำมาให้เด็กดูนะแต่ว่าในฐานะผู้ใหญ่อ่ะผมก็พอเข้าใจได้นะก็พอจะอินอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมี plot hole หรือว่าจุดบอดตรงที่ว่าแบบเออแทนที่ว่าจะทำตัวแบบเป็นแคสซิโอเปียไปหลอกให้เพื่อนสลายกลุ่มเนี่ยจริงๆมาพูดกันตรงๆก็ได้หรือเปล่าคุยกันตรงๆไปคุยกับครูใหญ่ก็เนื้อเรื่องมันก็หายแล้วหรือเปล่าแต่ว่าขอแค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจะคอมเมนต์แบบเนี้ยเกมอื่นๆเกมโชเนนทั่วไปเนี่ยหรือว่าหนังฮอลลีวูดทั่วไปเนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยนะครับถ้าทุกอย่างมันแก้ได้ด้วยแค่การพูดกันตรงๆเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีพล็อตเรื่องให้ตัวละครมา fight กันนะครับสุดท้ายนะครับก็คือพล็อตสุดท้ายของเกมนะครับตัวละครสุดท้ายพ่อแม่ของอาเว่นนะครับซาดะกับทูโร่นะครับที่อยู่ดีๆมาเปิดเผยเฉยเลยนะครับว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ดันมี time machine เรียกโปเกมอนมาจากอดีตหรือว่าอนาคตนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มายมากนะที่จะมีพล็อตว่าเป็นแบบหุ่นยนต์หรือว่าเป็น time machine นะครับเพียงแต่ว่าผมหวังว่ามันจะมีการบิวเนื้อเรื่องมามากกว่านี้ตลอดทั้งเรื่องนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้สำรวจเกมตลอดเวลานะแต่ว่าผมไม่ได้มีความรู้สึกว่า มันมี Time Machine หรือว่ามันมีหุ่นยนต์อยู่เลยนะครับ จนกระทั่งไปเนื้อเรื่องสุดท้ายนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าในตอนจบอะตอนที่เขาเฉลยว่าแบบทุกอย่างมันมาจาก Time Machine แล้วมันมีหุ่นยนต์อยู่อะแทนที่ผมจะคิดว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมกลับรู้สึกว่าแบบเออทำไมที่ผ่านมาไม่ยอมผูกเนื้อเรื่องมาให้ดีกว่านี้นะครับเปรียบเทียบก็คือแบบอย่างวันพีซอะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดจนมาถึงตอนจบแล้วรู้สึกว่าแบบเออไอคนแต่งเนี่ยมันฉลาดจริงๆมันวางเนื้อเรื่องมาหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยรู้สึกเหมือนกับว่าแค่แบบจบไม่เป็นใช่ไหมล่ะก็เลยอยู่ดีๆเฉลยมาอย่างนี้เลยนะฮะมันเป็นแค่เรื่องของการเล่าเรื่องระหว่างตลอดทั้งเกมนะครับแต่ว่าถ้ามันจะดีกว่านี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ เอ ไอ ซาดะมันก็โทรหาเราทุกครั้งที่เราเคลียร์ในเรื่องอาเวทแล้วอะทำไมเขาไม่บอกใบ้เรานิดๆหน่อยๆว่าแบบมันมีเรื่องอดีตนะ Time Machine นะหรือว่ามันมีโปเกมอนในอดีตมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแค่พูดเล็กๆน้อยๆแค่นี้ตลอดทั้งเรื่องอะผมว่าก็เป็นการให้คำใบ้นะครับ แล้วก็มันจะทำให้ตอนจบเนี่ยมันดูมี Impact มากกว่าเดิมนะฮะ อันนี้ขอเน้นหน่อยนะครับว่าตอนที่เราลงไปสำรวจกับน้องอาเวนใน Area Zero เนี่ยเราเดินลงไป สี่ ชั้น ห้า ชั้นน่ะ จริงๆตลอดทางนะครับมันมีให้อ่านหนังสือของคุณแม่หรือว่าคุณพ่อเขานะครับ เป็นหนังสือวิจัยเป็นงานรายงานย้อนหลังอ่ะเขาก็จะมีพูดตลอดนะเป็นการบิวในเรื่องตัวเองนะครับว่าแบบเขาเป็นคนบ้างานมากนะ แล้วเขาก็แบบไม่มีเวลาโดนแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจริงๆอ่ะการบิวข้อมูลตัวละครทั้งหมดของศาสตราจารย์ซาดะหรือทูโร่อ่ะมันอยู่แค่ moment สุดท้ายเท่านั้นเลยนะครับ จริงๆมันทำให้มันดีกว่านี้ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะถ้าจะให้เปรียบเทียบกับเนื้อเรื่องโปเกมอนที่ผ่านมาอย่างไอไปสู้กับ Eternatus ใน Sword and Shield หรือว่าไปสู้กับทีม Scar หรือว่า Ether Foundation ใน Sun and Moon อะไรเงี้ยผมว่าเนื้อเรื่องแนว Scarlet Violet เนี่ยมันไม่ได้เป็นสเกลใหญ่ มันไม่ได้เวอร์วังอลังการ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่ามันเข้าใจได้ง่ายมากกว่า แล้วมันก็เป็นมิติที่แบบค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผมนะ โดยรวมผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่มีข้อตินะครับ แค่ว่าวิธีการเล่าเรื่องบางส่วนเนี่ยมันยังควรจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ได้ โอเคครับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมขอสรุปแล้วกัน ผมว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราตัดเรื่องกราฟิกเรื่องบั๊กออกไปนะ ผมว่าการเรียบเรียงอ่ะมันโอเคนะครับ game director เขาอะคนที่ออกแบบเกมออกแบบ flow ของเกมอะแล้วก็ออกแบบเนื้อเรื่องอะทำได้ดีนะ เพียงแต่ว่าทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ Tech Director เขาอะอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรือว่าแบบควรจะพัฒนามากกว่านั้นนะครับ โดยรวมผมมองว่าแบบการออกแบบเกมอ่ะมันมีอยู่หลากหลายมุมมองเนาะ การออกแบบ flow เกมนะครับคือ gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องชมในจุดที่มันทำดีเนาะ แล้วก็การออกแบบซอฟต์แวร์การทำ coding หลังบ้านที่มันมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ต้องขอติวิดีโอนี้นะครับก็ขอรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ จริงๆผมว่ามันยังพูดได้อีกเยอะแหละแต่ว่าตัวผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเกมแนวอื่นเยอะขนาดนั้นครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเวลาในชีวิตผมส่วนมากนะครับ อยู่ไปกับเกมโปเกมอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปรียบเทียบเกมโปเกมอนอันนี้กับเกมโปเกมอนอันอื่นๆในซีรีส์เนี่ยคิดว่าน่าจะแฟร์ที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ถ้าทุกคนชอบนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้นะครับ วิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พูดแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ